สิมานวดขาแม่เฮ็ดหยัง
เล่นโทรศัพท์
ฮะ
อยากเล่นโทรศัพท์
อยากเล่นอะไรนะ
โทรศัพท์
อยากเล่นโทรศัพท์ บ่ให้เล่นดอกเพราะว่าหมู่บ้านบ่มาเรียนออนไลน์
ไม่รู้คุยหนู
บ่ต้องมาอ้อนเลยหนี หนีเลย นวดได้ก็บ่ให้เล่นดอกมื้อนี้ อย่ามาหัวใส <laughs> พากันหัวใส ทำเป็นมาอ้อน <laughs> ทำไมทำไมแม่จะไม่รู้นิสัยพวกเธอสองคน ฮะ
อยากเล่นอยากเล่น
บ่ให้เล่นดอก <laughs> นวดดีๆสันนะนวดดีๆ นวดดีบ่ดีบ่ให้เล่น นวดดีๆ <laughs> เด็กอยากเล่นโทรศัพท์ เด็กก็เลยมานวด <laughs>